เรามาดูกรอบสไตล์จิวเวลรี่2องค์ที่เป็นแฟนใส่คู่กันกันบ้างค่ะสำหรับใครที่ชอบเน้นทองหนาๆเปอร์เซ็นต์ทองสูงๆกับกรอบสไตล์จิวเวลรี่ซ้อขอแนะนำให้ลองเลือก2ลายนี้สำหรับพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่เป็นแบบรูปหล่อค่ะโดยดีไซน์นี้นะคะก็จะเน้นลูกเล่นหลายจุดเลยนะคะเน้นความหนาของแผ่นทองที่หนากว่ากรอบแบบปกติถึง50ไมโครโดยสไตล์กรอบทองแบบจิวเวลรี่แบบนี้นะคะจะเป็นกรอบตลับนะคะที่เน้นความหนาของทองที่เปอร์เซ็นต์สูงดังนั้นจึงต้องใช้ทองค่อนข้างเยอะโดยกรอบนี้เนี่ยใช้ทองไปถึงบาทกว่าๆเลยเล่นลูกเล่นนะคะของเพชรที่ฐานนะคะขนาดไซส์3ตังถึง19เม็ดบริเวณห่วงไหหลำนะคะจะมี ตัวโยกแบบนี้นะคะสามารถดึงขึ้นดึงลงได้นะคะและจั่วหัวนะคะที่เม็ดใหญ่ๆ7ตังอีก1เม็ดนะคะด้านข้างเป็นแบบฉลุลายเน้นโชว์ detail ด้านข้างของรูปหล่อส่วนตรงฐานตรงนี้จะเป็นสลักที่สามารถถอดออกแล้วก็เปิดปิดเป็นกรอบตลับได้นะคะขอบด้านหลังก็จะเป็นแบบเรียบเกลี้ยงเงาใครที่ชื่นชอบงานทองหนาๆเปอร์เซ็นต์ทองสูงๆที่แตกต่างจากสไตล์จิวเวลรี่ทั่วๆไปที่เปอร์เซ็นต์ทองต่ำกว่าเราเนี่ยนะคะก็สามารถสั่งทำในรูปแบบนี้ได้เล่นลูกเล่นเกลียวนะคะให้ดูสวยงาม ด้วยสีทองคำขาวค่ะและอีกกรอบหนึ่งเป็นทรงไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยเป็นของแฟนใส่คู่กันนะคะเน้นใกล้เคียงกันแต่เน้นเป็นสีทองล้วนแล้วเอาเป็นงานสองกษัตริย์มาเป็นตัวเรือนที่ชุบบริเวณเกลียวนะคะเพื่อเพิ่ม detail ให้มีความสวยงามเก๋ขึ้นมาอีกระดับกรอบองค์ใหญ่จะใช้ทองไปอยู่ร่วมๆแล้วเกือบ20กรัมเลยค่ะเสิร์ฟงานให้ลูกค้านะคะด้วยเปอร์เซ็นต์ทองสูงมากสำหรับกรอบสไตล์จิวเวลรี่ถึง 90% นะคะลูกค้าจะได้เปอร์เซ็นต์ทองที่สูงเพื่อที่จะได้มั่นใจว่าเวลาเราใส่ไปสีทองจะยังคงความเข้มสุกให้นานเท่านานนะคะกว่าเปอร์เซ็นต์ทองที่ต่ำกว่าค่ะหากท่านไหนที่ชื่นชอบงานสไตล์แบบจิวเวลรี่นะคะแล้วก็มีงบสามารถออกแบบได้ทุกอย่างเลยโดยเฉพาะดีไซน์แบบฝังเพชรค่ะออกมาสวยแบบนี้เลย